ท่านชื่ออะไรนะเจ้าคะ
I'm Johnson.
จอห์นสัน แล้วมาจากประเทศอะไรคะ
I'm from Graviton.
ฮะ
I'm from Graviton.
From Johnson
ไปทำธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์ครับ
แล้วตอนนี้จะไม่กลับมาไถ่ตัวอีกเหรอคะ
เดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมาแน่ครับ น่าจะเป็นเอ่อช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวกลับมาไถ่ตัวแม่บุญตาแน่ เขาเห็นจากโรงแม่แฟงแล้วเขาก็รักเลยนะครับ ใช่
อาจจะว่าเดี๋ยวกลับจากสิงคโปร์ก็มาลุ้นอีกว่าจะไถ่ตัวได้หรือเปล่า
ใช่ครับ ต้องมารอลุ้นว่ากปิตันจ้อนจะไถ่ตัวได้หรือไม่
อันนี้คือเสียงไงเรา
<laughs> แบบรู้สึกรู้สึกว่าเวลามีคนพูดถึงกปิตันแล้วจะ พูดแบบกปิตันจ้อน
อ๋อโดยเสียงนี้เลย
เออใช่ครับ
แต่ว่าค่าตัวก็แพงนะแล้วก็เจ้าสัวอะไรเขาก็แย่งซื้อเราจะสู้ไหวเหรอ
โอ้ก็เดี๋ยวมาวัดกันดูว่าเจ้าสัวหรือกปิตันใครจะได้ใจแม่บุญตาไป
แค่ว่าจะออกมาช่วงนึงแล้วก็หายไปเลยแต่คนก็ยังจำเราได้
อ่าใช่ก็รู้สึกว่าดีใจครับไปอ่านตามคอมเมนต์แล้วเห็นว่ามีคนอ่าชอบในการแสดงที่ที่มันออกไปอะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนเอ็นดูกปิตันจ้อนนะครับแล้วก็เอ่อ ยังไงอยากจะฝากทุกๆคนรอติดตามว่ากปิตันจ้อนกลับมาจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยจะมาทำให้แม่บุญตาเนี่ยรู้สึกรักได้หรือไม่ยังไงต้องรอติดตามครับ
พอดูไปดูมาก็เอ้านี่มันน้องแดนนี่ที่เคยเล่นกับพี่โบเวลาที่แบบเล่นกันหลายเรื่อง
อ่า ครับ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้างที่แฟนๆยังจำเราได้อยู่
โอ้ใช่ก็ยังดีใจครับพี่เพราะว่าเออเราไม่ได้มีละครที่แบบต่อเนื่องมากๆอะนะครับก็เวลาที่ฉายไปแล้ว on air ไปแล้วแล้วคนเห็นเราแล้วจำเราได้ก็ยังรู้สึกดีใจครับใช่
แต่เหมือนแต่ละเรื่องก็แอบชอบเขาแต่ก็ไม่สมหวัง
ใช่ไม่เคยสมหวังเลยสักเรื่องเดียวโอ้เออแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะสมหวังหรือเปล่า
อ่า เฮ้ยหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้
<laughs> พี่โบโอ้เป็นคนน่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นคนตลกมากๆซึ่งเอ่อดีใจที่ได้มีโอกาสมาเล่นกับพี่โบน่าจะเป็นเรื่องที่สามอะนะครับที่เล่นกับพี่โบก็รู้สึกว่าพี่โบ เอ่อจะว่าไงดี
เขาเป็นกันเองกับเราไหมหรือยังไงบ้าง
พี่ ใช่พี่โบเป็นกันเองมากครับก็น่ารักมากเป็นพี่สาวคนหนึ่งที่รู้สึกว่า เออเล่นมาด้วยกันสามเรื่องแล้วก็เออสนิทมากๆครับรู้สึกอย่างนั้น
ยิ่งพอสนิทแล้วต้องร่ว งานกันเป็นไงบ้างคะมันทำให้เรา
ผมว่ามันทำให้เล่นสบายใจขึ้นครับ เราเหมือนรู้สึกไว้ใจ จริง ๆ ไว้ใจพี่โบตั้งแต่ผักกะแยงแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเออเริ่มคุยกับแกเยอะขึ้น พี่โบก็มาคุยเล่นกับเราทำให้เรารู้สึก relax มากขึ้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาเข้าฉากกับพี่โบอ่ะมันจะขำง่ายมากๆเลยเป็นเหตุผลที่ก่อนเล่นอ่ะเล่นซ้อมอะไรกันเรียบร้อยแล้วขำทิ้งไปให้หมดครับ <laughs> ใช่แล้วก็ เราต้อง keep พยายาม keep character เอาไว้ครับใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ